ผู้ใหญ่บ้านต้นแบบเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำส่งเสริมอาชีพในชุมชนที่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด นายโอภาสบำรุงการ ผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดตำบลคลองใหญ่ ได้ร่วมกับกลุ่มชุมชนเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำส่งเสริมอาชีพชุมชนหมู่เจ็ดโดยมีนายนพพรหานเฮียม เจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอคลองใหญ่ ได้ร่วมกับกลุ่มชุมชนเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำส่งเสริมอาชีพชุมชนขึ้นเป็นครั้งแรก เพื่อให้ชุมชนมีอาชีพเลี้ยงปลาในกระชังตามแนวริมเขื่อนชายฝั่ง ให้เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน ซึ่งชาวบ้านในแถบนี้นิยมเลี้ยงปลากระพงกันเป็นส่วนมาก ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งปลาเศรษฐกิจของที่นี่เลยก็ว่าได้ทำให้เกษตรกรผู้เลี้ยงมีรายได้สามารถนำเงินมาเลี้ยงครอบครัว โดยนายโอภาสผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดได้เป็นผู้ริเริ่มเพาะเลี้ยงปลากระพงในกระชังให้กับชุมชน เพื่อให้ชุมชนได้มีรายได้เสริม และมีแนวโน้มว่าจะขยายกระชังเพิ่มอีก โดยในครั้งแรกได้นำปลากระพงมาจากฟาร์มจากจังหวัดสมุทรปราการ โดยรับซื้อมาตัวละ แปด บาท ขนาด สี่ นิ้วจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อย ตัว โดยนายโอภาสได้เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังว่าตนเองเคยเลี้ยงแล้วประสบความสำเร็จดี จึงทำให้มีแนวคิดที่จะอยากให้ชุมชนของตนเองมีรายได้เสริม โดยเริ่มเลี้ยงปลาในกระชังอยู่ สอง กระชังจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อย ตัว และจะขยายไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบจำนวนการเพาะเลี้ยงของชาวชุมชนหมู่เจ็ดเพื่อเป็นการกระจายรายได้ ส่งเสริมให้ชุมชนมีช่องทางในการหารายได้เพิ่มมากขึ้น ซึ่งวิธีการเพาะเลี้ยงปลากระพงในกระชัง จะนำกระชังที่เชื่อมด้วยเหล็กสี่เหลี่ยมล้อมด้วยอวนตาถี่ทั้งหมดและนำไปตั้งไว้ในทะเลริมเขื่อนห่างจากฝั่งประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตร ซึ่งนอกจากจะสามารถเลี้ยงปลากระพงได้แล้ว ยังสามารถชะลอความเร็วของคลื่นที่จะมากัดเซาะชายฝั่งทะเลได้อีกด้วย
ตัดมา ไม่ใช่ทะเบียนอะไรครับ มีขโมยเนี่ย
ปล่อยเรียบร้อยแล้วแม่
รอตามหากันจะเกิดเหตุคนนี้เองไง ที่ขโมยน้ำมันเรือเขาเนี่ย
ปล่อยเลยนะ
ปล่อยแล้วปล่อยเลย
เดี๋ยวผู้ใหญ่ก็เอาถุงไปใส่ปลาอีกก็พอดีแล้วมันได้ลงทุนอีก
เร็วๆเลย น้ำมันหมด เข้าฝั่งไทยหางไทยยิงถึง
เอาไปก็ได้ครับ
ไม่แล้วเขาจะเอา
เอาเลยจริงๆ
เอาไปที่